ปัจจัยพระป่า ของวัดหนองขุนชาติจังหวัดอุทัยธานีแห่งนี้ เรามีปัจจัยมาจากสถานีพระป่า ห้าพันหกร้อย บาท ได้รับเพิ่มเติมที่วัดอีก สามพันแปดร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็ท่านผู้ใจดี นะมอบค่าอาหารให้เราอีก หกพันห้าร้อย บาท จึงเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ สาธุ บริวารพระป่า หกพันหกร้อยหกสิบ บาท สาธุ บูรณะศาลาการประเรียน มีปัจจัยมา ห้าพันหกร้อย บาท ได้เพิ่มเติมอีก สองพันหกสิบ บาท จึงเป็น เจ็ดพันหกร้อยหกสิบ บาท สาธุ นี่ เราบอกว่าเราจะสร้างพุทธมณฑลของจังหวัดอุทัยธานี มีปัจจัยมา ห้าพันเจ็ดร้อย บาท ได้เพิ่มเติมอีก สามพันสองร้อย บาท จึงเป็น แปดพันเก้าร้อย บาทครับ สาธุ ถวายพระสงฆ์สามเณรอาพาธเจ็บไข้ได้ป่วย ซื้อโลงศพ ช่วยคนยากคนจน ก็ถวายท่านเจ้าคุณไว้ ว่ามีใครมาขอท่านเจ้าคุณท่านก็เมตตาช่วยเหลือกัน เรามีปัจจัยมาจากสถานี สองพัน บาท ได้เพิ่มเติมอีก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท จึงเป็น สามพันเก้าร้อยสามสิบ บาทครับ สาธุ ชำระหนี้สงฆ์ สองพัน แปดร้อยยี่สิบ บาท สาธุ นี่จากการที่อนุโมทนารายชื่อเมื่อสักครู่นี้ ในการสร้างพุทธมณฑลอุทัยธานีเพิ่มเติม ได้ปัจจัยอีก สองหมื่น เก้าพัน แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ สาธุ และตบท้ายด้วยสงบอนามิตแจ่มพัฒน์ที่เป็นทุนนิธิ ไม่ใช่มูลนิธินะ ถ้ามูลนิธิมันยุ่ง แต่ทุนนิธินี่มันง่ายๆ เข้าใจง่าย ก็ได้เพิ่มเติมอีก ห้าพัน บาท รวมเป็นปัจจัยของวัดหนองขุนชาติจังหวัดอุทัยธานี ได้ปัจจัยถวายวัดไว้ เจ็ดหมื่น ห้าพัน แปดร้อย บาทครับ สาธุ เจ็ดห้า แปดศูนย์ศูนย์ สรุป สิบหก งานบุญภาคเหนือ ตั้งแต่พะเยาเชียงรายตากแล้วก็อุทัยธานี เราได้ปัจจัยถวายวัดไว้นะครับ สี่แสน สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ สาธุ สี่ศูนย์สอง ห้าห้าเก้า นี่คือปัจจัยรวมที่เราร่วมกันทั้งหมด สิบหก งานบุญ สิบห้า งานบุญเนาะ สิบห้างานบุญภาคเหนือ นะครับสี่แสนสองพัน
เดี๋ยวคุณยุทธนาคะ วัดหนองบุญชาติสรุปแล้วรวมได้เจ็ดหมื่นเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยบาทจ้ะแม่
เดี๋ยวอีกครั้งหนึ่งค่ะอ้าวค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพัน แปดร้อยบาทของวัดหนองบุญชาติจังหวัดอุทัยธานีครับ
วัด สา